สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมก็คลิปนี้นะครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่8นะครับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ66เนาะนะครับคลิปนี้มัดรวม4นอยนะครับพี่ๆมีนอยเฉพาะกิจ นอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับแต่ว่าในสูตรนี้หลักๆจะเน้นในรอบปกตินะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้มาไม่ตรงรอบเลยนะครับมาในตัวเน้นแต่ว่ามาไม่ตรงรอบนะครับพี่ เมื่อวานนี้ของเรามาแค่ ในตัวเน้นมาแค่รอบเดียวก็คือในรอบพิเศษนะครับถ้าเกิดในรอบพิเศษใครเอา2ไปวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่2 3ตรงๆเลยนะครับ ส่วนรอบปกติเนี่ยมาเป็นเพียงเลขวิ่งเนาะ1นะครับ1ไปอยู่ข้างหน้านะครับ เมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวที่ผมเน้นให้เนาะผมเน้นรอบปกติกับ VIP นะครับไม่มานะครับ2มารอบพิเศษแทนนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งเลยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม วันนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวที่ผมจะให้ไปนะครับ ผมให้วิ่งนะครับผมไปที่5สายรูดนะครับให้ไปที่เลข9นะครับผม เน้นนะครับ ในรอบปกติ ลอง พิเศษนะครับผม สายรูดนะครับก็จะมี 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99นะครับผม ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์หรือว่ารับชมโฆษณานะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม วันนี้นะครับผมให้ไปที่90นะครับ91 94 95 และก็ 99 นะครับผมวันนี้ชอบเลขเบิ้ลนะครับเนาะ90 91 94 95 99 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับผม หลักร้อย ผมให้ไปที่เลข 4 นะครับ 494 นะครับ 499 นะครับพี่ๆชอบเลขหามกับเลขเบิ้ลเนาะนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ลอง พิจารณารับชมดูนะครับเน้นรอบปกติลองรอบพิเศษนะครับ ก็ภาพรวมมัดรวม4หน่อยนะครับใครชื่นชอบแนวทางก็เอาไปเสี่ยงโชคตั้งแต่รอบเฉพาะกิจได้นะครับรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับใครที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับผม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็อย่าลืมนะครับได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดแล้วไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็อย่าลืมเข้าไปที่ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับสำหรับบ้านขุมทองนาคานะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงๆทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ